คุณค่าของธรรมะในการสร้างความสงบในใจ การฝึกสติและสมาธิเมื่อเราปฏิบัติธรรมะด้วยการฝึกสติและสมาธิเราจะได้เรียนรู้การปล่อยวางจากความฟุ้งซ่านและความกังวลภายในเพื่อสร้างสภาวะจิตที่สงบ การยอมรับและปล่อยวาง เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงเราจะสามารถยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ยึดติดซึ่งนำมาซึ่งความสงบสุขในใจ การมีเมตตาและกรุณาต่อผู้อื่น การพัฒนาจิตใจให้มีเมตตาและกรุณาเป็นการช่วยให้เรามองโลกในแง่บวก และช่วยลดความขัดแย้งในใจ และความเครียดที่อาจเกิดจากความสัมพันธ์กับผู้อื่น ความสำคัญของธรรมะในชีวิตประจำวัน ใช้ธรรมะในชีวิตประจำวัน ไม่เพียงแค่ช่วยสร้างความสงบในใจเท่านั้น แต่ยังทำให้เรามีความสุขจากภายในโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก คุณค่าของธรรมะในการสร้างความสงบ และสามารถนำไปใช้เพื่อพัฒนาจิตใจ และชีวิตประจำวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆในการพัฒนาชีวิตนะครับ